วันนี้ข้าพเจ้าจะมาอัปเดต หรือว่ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเฮ็ดธุรกรรมเหรียญ Pi อยู่ต่างประเทศเนาะ ข้อมูลอันที่หนึ่งก็คืออยู่ประเทศฟิลิปปินส์เนาะ นักลงทุนผู้หนึ่ง แล้วก็คือคือบรรดานักลงทุนเดียวกันเนี่ยเนาะ สามารถเอาเหรียญ Pi ไปแลก หรือว่าไปซื้อเนาะจ่ายด้วยเหรียญ Pi เกี่ยวกับอันน่ะพิซซ่านะพิซซ่าสองชิ้นหรือว่าสองแผ่น เอาต่อกับซาว Pi นะถือว่าซาวเหรียญ ถือว่าพิซซ่าในปีนั้นอยู่ประเทศฟิลิปปินส์หนึ่งชิ้นเท่าหรือว่าหนึ่งแผ่นนั้นเท่ากับ สิบ ดอลลาร์นะ ถ้าสองแผ่นก็ซาวดอลลาร์ นั่นนี่เอาเหรียญ Pi ซาวเหรียญไปแลกได้สองแผ่นแสดงว่าหนึ่ง Pi เท่ากับหนึ่งดอลลาร์ในปี สองพันสิบ สำหรับนักลงทุนผู้นั้นเฮ็ดธุรกรรมอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ ข้อมูลอันที่สองต่อมาอยู่ประเทศเวียดนาม ประเทศเวียดนามนี่นักลงทุนผู้หนึ่งสามารถเอาเหรียญ Pi ยี่สิบสามเหรียญไปแลกกับ iPhone Pro Max iPhone สิบสาม Pro Max สิบ เครื่องในนี้เขาหักเอาจ่ายค่าภาษีสอง Pi หรือว่าสองเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญแม่นค่าขนส่งเนาะรวมทั้งหมดแม่นยี่สิบสามเหรียญ แสดงว่าในนั้นราคา iPhone Pro Max iPhone สิบสาม Pro Max ถึกอยู่สิบเครื่องถึกอยู่ซาว Pi นะซาว Pi เมื่อเขามาเทียบกับเงินดอลลาร์แล้วเนาะเงินดอลลาร์แล้วอันน่ะคิดไล่เป็นเงินดอลลาร์แล้วหนึ่ง Pi จะเท่ากับสี่ถึงห้าร้อยดอลลาร์เนาะสี่ถึงห้าร้อยดอลลาร์สำหรับนักลงทุนผู้นี้เฮ็ดธุรกรรมนะ มาต่อด้วยข้อมูลอันที่สามหรือว่าอัปเดตอันที่สามอยู่ประเทศมาเลเซียเนาะประเทศมาเลเซีย นักลงทุนผู้หนึ่งได้เอาเหรียญ Pi สิบแปดจุดห้า Pi นะไปแลกเอาคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนำบริษัทนะ เขาต้องการสร้างให้กับบริษัทกับนักลงทุนผู้นั้นต้องการเฮ็ดให้เหรียญ Pi ตัวนั้นเท่ากับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Pi อยู่ประเทศมาเลเซีย ถือว่าเพราะว่าราคาคอมพิวเตอร์หน่วยนั้นถึกอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ ถือว่าไล่ไปมาอ่าเอาคิดไล่ถือว่าหนึ่ง Pi เท่ากับ เจ็ดสิบ ดอลลาร์นะถือว่าอ่านะการเฮ็ดธุรกรรมของนักลงทุนอยู่ต่างประเทศสามารถสร้างให้เหรียญ Pi มีราคาที่แตกต่างกัน แล้วก็แข่งขันกันสร้างให้เหรียญ Pi มีราคาสูงขึ้นนะก็มาเบิ่งข้อมูลอันที่หนึ่งก็คือเอ่ออัปเดตอันที่หนึ่งอยู่ประเทศฟิลิปปินส์เนาะปีสองพันนะปีสองอันน่ะ <coughs> ปีสองพันนะปีสองพันที่อาณาบิตคอยน์ต่างๆขึ้นมาใหม่แล้วก็ <coughs> หนึ่งอันนั้นคือว่า สิบพัน บิตคอยน์ หรือว่า สิบพัน บี ที ซี นี่สามารถแลกได้พิซซ่าสองชิ้น เท่ากับอันนามันเหมือนกับอันนาซาวไพต่อพิซซ่าสองชิ้นนะ แต่ว่าปี สองพัน นั้น บิตคอยน์ สิบพัน บี ที ซี แลกได้พิซซ่าสองชิ้น แสดงว่าเทียบใส่เงินดอลลาร์นี่ สิบ สิบ ดอลลาร์จะเท่ากับ ห้าพัน บี ที ซี ถ้ามาไล่หัวหน่วยหน่อย หนึ่ง ดอลลาร์จะเท่ากับ ห้าร้อย บี ที ซี ตอนแรกเนาะ ตอนแรกเริ่มต้นทำอิฐอยู่ประเทศมา อ่า ประเทศฟิลิปปินส์ แต่ว่าอยู่ประเทศฟิลิปปินส์ตอนแรกทำอิฐของเหรียญ Pi นี่ซาวไพเท่ากับพิซซ่าสองชิ้น แสดงว่าหนึ่งไพเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์แล้วเนาะ ทำอิฐครั้งแรก และบิตคอยน์ตอนแรกนี่หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ ห้าร้อย บิตคอยน์ มาถึงปัจจุบันราคาบิตคอยน์ปี สองพันยี่สิบสาม นี่มันเท่าอยู่กับ หนึ่ง บิตคอยน์ขึ้นฮอด ยี่สิบสามพัน กว่าดอลลาร์เนาะ ยี่สิบสามพัน ดอลลาร์กว่า หรือว่า ยี่สิบสามพัน กว่าดอลลาร์นี่ถือว่าสูงสมควรแล้ว แต่ว่าเหรียญ Pi นี่คิดว่าคาดว่าอนาคตต่อหน้ามันน่าจะสูง น่าจะสูง น่าจะสูงไวกว่าบิตคอยน์นี่เนาะ เพราะว่าผู้ก่อตั้งเหรียญ Pi นี้มีจุดประสงค์สร้างเฮ็ดให้นักลงทุนทั้งหลายสามารถสร้างให้เหรียญ Pi เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ยักษ์ใหญ่อันมาแข่งขันกับ บี ที ซี กับ Ethereum นี่เนาะ เอามื้อนี้มาให้ข้อมูลเพียงแต่เท่านี้ก่อน แล้วก็จะมาอัปเดตข้อมูลต่อๆไปให้บรรดาท่านเพื่อนๆได้รับรู้และอานาเข้าใจเกี่ยวกับเหรียญ Pi คลิปต่อไปข้าพเจ้าจะมาอานาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญ Pi มีจุดประสงค์แนวใดแท้ และกับผู้ใดเป็นผู้ก่อตั้งเหรียญ Pi นั้นมาใส่เพื่อหยังนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เมื่อข้าพเจ้าจะมีคลิปดีๆความรู้ดีๆข้อมูลดีๆมาให้โพสต์ลงแล้วบนนั้นเพื่อนจะได้รับรู้และยังผู้ใดยังบ่ทันอ่าสมัครขุดเหรียญ Pi ตอนนี้ยังให้ขุดฟรีอยู่เนาะ ยังให้ขุดฟรีอยู่ว่าปีทำอิฐนี่เขาเจ้าครั้งแรกทำอิฐที่คนลาวเขาขุดนี่เขาให้ซาวเหรียญเลย เขาให้ฟรีซาวเหรียญเลยสมัครหลังจากสมัครไป แต่ว่ามาปี สองพันยี่สิบสาม นี่ผู้ใดสมัครใหม่เขาให้แต่หนึ่งเหรียญ เพราะว่าปัจจุบันนี้ประมาณหลายล้านคนเนาะไปใช้ไปนำใช้เหรียญ Pi แล้วก็เลยเฮ็ดให้มูลค่ามันสูงขึ้นแล้วก็เขาก็เลยบ่แจกฟรีหลายนะ ผู้ใดสมัครปี สองพันยี่สิบสาม นี่จะเขาจะให้แต่หนึ่งเหรียญก่อนแล้วจึงขุดไปนะ ແລ້ວກໍອັດຕາການຂຸດຕໍ່ຊົ່ວໂມງນີ້ກໍຫຼຸດລົງ ເພາະວ່າປີທຳອິດເຂົາຂຸດນີ້ ອັດຕາການຂຸດຕໍ່ຊົ່ວໂມງຈະສູງຫຼາຍ ຈະໄດ້ຫຼາຍຫຼຽນຕໍ່ຊົ່ວໂມງ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ມັນມີມູນຄ່າເພີ່ມຂຶ້ນ ເພາະວ່າມີຄົນນຳໃຊ້ຫຼາຍແລ້ວ ຜູ້ໃດຍັງບໍ່ທັນສະໝັກກໍສາມາດກົດເຂົ້າທີ່ໃຕ້ຄລິບເນີ້ຍ ເຂົາຈະຝາກລິງສະໝັກຢູ່ໃຕ້ຄລິບນີ້ ສະໝັກງ່າຍໆນະ ບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍສາມາດສອບຖາມກັນໄດ້ທີ່ເບີແອັບ ເຂົາຈະຝາກຢູ່ໃຕ້ຄລິບນີ້ນະ ເອົາ ສະບາຍດີ ຂອບໃຈ.